ฮะไอ้หนุ่ม
หืม
ว่าไดสวัสดีครับแหละ
ครับ ครับวันนี้มาคุบขี้แล้ว
<laughs>
น้ำไหลโจ๊ะๆเลยเนี่ย คุบขี้ เคยก็เคยก็คุบขี้เนี่ย
ความยาวเท่าไรความยาว
สองเมตรปลายครับ
สองเมตรแปดเนาะ
อืม แต่ตอนนี้ยังบอกไปไหนเลย นะ
เจอประสบปัญหาครับ
ประสบปัญหา น้ำไหลโจกๆครับ แต่พอมีหมูหิน กับขี้เปอะเจ้าแจ๊ะเจ้าแจ๊ะนะ
ขี้ขี้เปิดคืออะไรครับ
ขี้เปอะก็คือขี้ดินที่มันเหนียวๆนะครับ อืม โอ้หลุด
ค้อนอยู่หลัง
หลุดใส่หัวแล้วไง
อาจจะได้เอาสามนาทีห้านาที
หึ สามที่ห้าเลย
ขายได้ไหนกินกินอันนะ ขายได้ไหน
ในหมู่บ้านนะก็ แกงหมู่บ้านเลี้ยวซ้ายเข้าไปหน่อยนี่เนื้อควายหน่อย แต่โอ้ผมที่กี่นะ
อ๋อ
แม่หนึ่งเนาะแต่แรกที่แทงแนมเลี้ยวเข้าซ้ายวันนะ ลูกแต่โมน่ะ
อืม
<laughs>
ต้องไปซื้อคนเดียวแล้วก็
โอ้มือเปื้อนนี่จะพอว่ะ
ฮะ
ไปมือเปื้อนๆเลยอะ
ไปเยอะแล้ว สอบสอบแต่ใจแล้ว
อันนี้เรียกเรียกว่าอะไรครับ
นะครับ
นะครับ
จอบครับจอบ
อ๋อผมก็นึกว่าเป็นเขาบก
จอบเรียกได้อย่างไรครับ ฟันพ่องกระบกพ่องจอบพ่อง เสียบนี้น่าจะไปได้นะครับ เอ๊ ผู้ชมนี่ มันถามหน้าผมเฮ้ย
<laughs> แอบถ่ายแอบถ่าย มาถึงซอกแล้ว ถึงซอกแล้ว กำเดียวญาติก็ว่าสามซอกอะ
อืม
<laughs>
ดินมันดินมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย
เกิดมันที่แข่งเนาะแนมมีตลอดอะ
ต้องคอยแป่งขบุกไปตัวหน้าเพราะว่า
ต้องไปตัดไม้ใหม่ ตัดไม้สุก
แต่งแล้วเนาะ เฮ้ย
ครับ
คุณน่ะหมออ่ะ เฮ้ยต่อตะเกีย
ครับ เดี๋ยวค่อยว่านะ เพราะลายนี้ยังมีน้ำซึมอ่ะ
ออกก่อนดีก้า
หึ
เอาดินออกก่อนยัง พอเด็กๆ นี่ถ้าไหนได้มุ้งเนี่ยแหละแสลมขึ้นบนนั่นแหละ
นั่น จำมันเตอร์
ต้มต้ม ต้มต้ม
อืมอืมแม่น กำลังจะอุ้ยไงต้องต้ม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  ต้มเลยต้มเลยแรงนี่
หัวหน้าขุดไอ้เขาแจ้งขุด ที่สเวกนะ แค่ศอก ขุดได้สองศอกกับที่เหลือเขาปอกขุดอะ ผมได้
แข็ง
อืมผมคนเดียวได้
อืม
เลิกลงไปดีๆเนี่ยได้ดินขึ้นมานะ
ห้าศอก
ป่องไปป่องไป
ห้าศอก
อันนี้นี่อย่างครับ
เดี๋ยวนี้จะเอาขี้ดินขึ้นจากหลุม
ต้องต้องยาใดพ้อง
ครั้งแรกเราก็
เอากับพรวนดินกันเนาะ
เอาก็พรวนดิน เตรียมจ่าย พรวนดิน เตรียมจ่าย แล้วเตรียมปุ้งกีเตรียมจอบ แล้วก็เตรียมแหงผูกมัน
โอ้กึ่งก้นห่อเลย
ผมขึ้นนะ ขุดข้างนอกเรา ส่งมันนอกทีส่ง
พวกขี้ดินไหลลง
หกนาทีนะ หกนาทีนะ สวัสดีครับ Natheekorn Channel ครับมาแอบถ่ายนะครับแอบถ่าย Natheekorn นะครับ อันนี้ก็ เรามาเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าโทรหาไม่ติดครับเขากำลังขุดบ่ออะไรไม่รู้ครับอ๋อ น่าจะเป็นบ่อทองครับ เขาบอกว่าเป็นบ่อทองครับ
ทองคำครับมัน
ทองคำ ทองนี้สามารถขายได้นะครับแล้วก็เอาไป
ทำปุ๋ย
ทำปุ๋ยครับปุ๋ยให้ ให้ต้นไม้กินนะครับหรือ ผักกาดนะครับ
จะทำให้ต้นผักกาดใหญ่นะ
แล้วก็ใบเขียว
อร่อยนะ
ดอกสีเหลืองๆครับ
อืม
<laughs> ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ดูให้จบ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ดูจบแล้วค่อยคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณครับ